อะไรอะ ผมได้ยินเสียงใครไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับ โอ้โหตอนนี้เนี่ยผมเหนื่อยมากๆ ก็เหมือนเขาไล่ผมไปเลยนะ เป็นผีป่ามาแบบว่าเฝ้าห้างแห่งนี้หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอนครับผม ก็วันนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมมาหาเห็ดนะพี่พี่ ก็ ผมเนี่ยมาคนเดียวนะครับผมนะมาเห็ดนะ ก็มีคนเนี่ยมา บอกนะครับว่า เห็ดขึ้นแถวป่านะครับป่าเต็งรังนะครับพี่พี่ นะตอนนี้เนี่ยผมก็ มาอยู่ป่าเต็งรังแล้วนะครับพี่ ก็เหมือนผมเนี่ยจะหลงเลยนะครับ นะ เหมือนผมเนี่ยจะหลงนะครับพี่ แล้วผมก็เลยแบบว่าตั้งกล้องขึ้นมาถ่ายให้พี่ได้รับชมกันนะครับผม นะ ถือกล้องให้พี่ได้รับชมกันนะ โอ้ นี้เนี่ยผมก็ หาทาง แบบว่าหาทางกลับอยู่นะครับแต่ว่า ยังหาไม่เจอเลยนะครับ นะ ตอนนี้เนี่ยก็เย็นแล้วด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ไฟฉายอะไรผมก็ไม่ได้เอามาด้วยนะมีแค่มีดเล่มเดียวนะครับ แล้วก็น้ำ ขวดหนึ่งนะครับผม นะอยู่บนยอดเขาเลยนะครับพี่หมู่บ้านเนี่ยก็ไม่เห็นเลยนะครับ นะ ไม่เห็นหมู่บ้านสักหลังเลยนะครับ ไม่รู้ว่า ผมเนี่ย จะกลับ ถึงบ้านตอนไหนนะครับพี่พี่ นะ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึก กังวลมาก กลัวว่าจะเจอ อะไรหรือเปล่านะเจอแบบว่าสัตว์ป่าหรือเปล่านะ นะ กลัวจะเจอหมูป่านะพี่พี่ เพราะป่าที่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีหมูป่าเยอะเลยนะครับผม นะ เพราะเป็นป่าลึกเลยนะครับพี่พี่ นะก็โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวผมเนี่ย ขอหา ทาง เดินทางกลับก่อนนะครับพี่พี่ นะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับพี่พี่โอเคผมไป นะ ก็ไม่รู้ว่า ผมเนี่ยจะเจอทาง กลับหรือเปล่านะครับ นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เดินไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะต้องแบบว่า ไปอยู่บนยอดเขานะครับ นะ แล้วก็แบบว่ามองไปข้างล่างเผื่อว่าจะเจอกับหมู่บ้านนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอทางกลับหรือเปล่านะครับพี่พี่ ฝั่งนู้นเนี่ยก็เป็นหุบเขานะครับผม นะ ก็ไม่รู้ว่า จะได้กลับบ้านจะได้ถึงบ้านตอนไหนนะครับ ก็มีคนแบบว่าในหมู่บ้านเนี่ยบอกมานะ เห็ด ป่าเต็งรังเนี่ยขึ้นเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ป่าเต็งรัง นะแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นพวก ป่าไผ่นะครับผมไผ่ลวกนะไม่ใช่ไผ่ลวกนะ เป็นไผ่ใหญ่นะครับผม นะพวกไผ่หนามนะครับพี่พี่ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย เสียงอะไรอะพี่พี่ เฮ้ย ไม่รู้เสียงอะไรนะครับ นะ ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นหุบเขานะครับพี่พี่ เฮ้ย พี่พี่ได้ยินไหม เสียงเหมือนมีคนตัดไม้ นะเฮ้ย จะล้มนะ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนตัดไม้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าคนในหมู่บ้านหรือว่า คนมาแบบว่าแอบตัดไม้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรนะแต่เสียงเหมือนมีคนตัดไม้เลยนะครับพี่พี่ ก็ โห ผมก็ไม่น่าเชื่อ แบบว่าไม่น่าเชื่อคนในหมู่บ้านเลยนะ นะแต่ว่าเขาเจอจริงๆนะแต่ว่าผมมาเนี่ยไม่เจอเลยนะครับพี่พี่ แล้วแต่ดวงด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็น้ำผมเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะ เพราะผมก็นั่งพักไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ ผม ขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยไม่เจออะไรเลยนะพี่พี่ เพราะว่าต้นไม้บังไปหมดเลยนะครับ เย็นแล้วด้วยนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะครับ อีกอย่างยุงเยอะมาก คืออะไรพี่พี่ นู่นนะ ขาวๆ พี่เจอไหมเฮ้ย เหมือนมันคล้ายๆห้างเลยอะพี่พี่ นี่ ไปเดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะ ถ้าเจอห้างนี่ก็ดีเลยนะครับ เฮ้ยพี่พี่ เอฟ ซี มันคือห้างนะครับผม นะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงเสียงอะไรอะ ผมได้ยินเสียงใครไม่รู้นะครับ โอ้โหห้างสูงเหมือนกันนะ ผมขอปีนก่อนนะครับพี่พี่ นะ ก็ถ้ากล้องสั่นกล้องดิ้นเนี่ยต้องขออภัยนะผมถือข้างเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับ โอ้โห ดีนะมาเจอห้างนะครับ เมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะ นี่ สูงเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่ๆผมก็เสียวเหมือนกันนะ เสียวตกนะ มาคนเดียวด้วยอันตรายนะครับผม อย่างน้อยผมก็ อยู่ที่สูงแล้วนะครับ ต้องระวังนะมาคนเดียวนะครับผม โอ้ดีเลยนะเจอห้างนะครับ เป็นหนึ่งนะครับผม พี่ได้ยินไหม พี่ได้ยินไหมครับ มันมีเสียง ผู้หญิงเลยนะ เป็นหนึ่งนะ ขอตั้งสติก่อน ตอนนี้เนี่ยผมเหนื่อยมากๆ ส่วนนู้นก็เป็น หุบเขานะครับผม นะ โอ้โห ห้างเนี่ยถือว่าแข็งแรงอยู่นะครับ ไม่รู้เป็นห้างของใครนะก็ต้องขออนุญาต ขึ้นมา หลบชั่วคราวหน่อยนะครับผม ว่าเหมือนมีเสียงลำธารด้วยนะพี่ๆข้างล่างนู้นเลยนะครับ เสียงเหมือนลำธารน้ำไหลเลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย พี่เจอไหมมันดิ้น เสียงเอ้ย เหมือนมีคนทำดิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวขอวางกระเป๋านะ เฮ้ย ใครครับ เสียงสัตว์ป่าหรือเปล่า ใช่คนไหมครับ ไม่มีเสียงตอบรับนะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นเสียงสัตว์ป่านะพี่พี่ อย่าไปสนใจดีกว่านะ ก็ มีนั่งค้างด้วยนะครับผม อุ้ยกระเป๋าเปียก กระเป๋ามันจะเปียกนะ โอ้พี่พี่ เอฟ ซี เห็ดไม่เจอนะ เห็ดไม่เจอไม่พอ ยังมาดัน ลงอีกนะครับผม ขอนั่งพักก่อนนะครับพี่พี่ เอฟ ซี โหแต่ว่าวิวฝั่งนู้นเนี่ยสวยมากๆเลยนะถ้าไม่มีไผ่บังเนี่ยผมค่อน คาดว่าวิวหลักล้านเลยนะครับผม นะ อย่างน้อยผมก็ยังมาเจอกับ ห้างนะครับพี่พี่ นะ อย่างน้อยก็มีห้างให้ผมพักนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังหาทางกลับไม่เจอนะครับพี่พี่ ห้างนี้เนี่ยผมคาดว่า ไม่แน่เนี่ยอาจจะเป็นพรานเนี่ยมาซุ่มยิงสัตว์แล้วก็มาทำไว้นะครับผมนะซุ่มยิงสัตว์ป่านะ มันมีเสียง คนเดินนะไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าสัตว์นะครับพี่พี่ สัตว์ป่าที่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ นะ แล้วก็ พรานเนี่ยชอบมาทำห้างไว้เพื่อที่จะมาซุ่มยิงสัตว์ป่านะครับ นะ ในป่าเนี่ยหมูป่าเยอะมากเลยนะป่าที่นี่นะครับ นะเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยมีคนมาหาเห็ดที่นี่นะครับ เจอหมูป่าเป็นฝูงเลยนะครับพี่ๆหมูป่าเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ตัวสองตัวนะถ้ามันอยู่ทีเนี่ยอยู่เป็นฝูงเลยนะครับแต่หมูป่าเนี่ยอันตรายมากๆเฮ้ยพี่ๆได้ยินเสียงคนไหม ทางที่ดีเนี่ยเราต้อง รีบหาต้นไม้เหมาะๆนะ หรือไม่ถ้ามีห้างเนี่ยก็ดีเลยนะครับเราจะได้นอนได้หลบได้นะครับ ถ้าต้นไม้เนี่ยเรานอนไม่ได้นะอันตรายนะครับ โหถือว่าดีมากๆเลยนะมาเจอกับห้าง แห่งนี้นะครับผมนะ แต่ก็ไม่รู้ไม่ทราบนะว่าใครเป็นคนมาทำไว้นะครับผม อยู่ข้างล่างผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ สวยมากๆเลยนะครับพี่ๆ ขอพักก่อนนะครับ รู้สึกว่า เหนื่อยมากๆ ก็มีพวกขนมมาม่าห่อหนึ่งนะ กับน้ำเปล่านะผมยังไม่กินนะครับ นะเพราะว่า รอผมใกล้หิวมากๆเนี่ยผมจะกินนะ เพราะว่าถ้าผม หิวปุ๊บเนี่ย แล้วผมกินเลยเนี่ยกลัวว่าน้ำจะหมดนะครับผม เราต้องประหยัดน้ำด้วยนะ แต่มีเหมือนจะมีลำธารอยู่นะครับเสียงน้ำดังมากเลยนะครับผม นะก็ขอพักก่อนนะครับพี่ๆขออนุญาต พักก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมคิดอยู่นะว่าผมจะหาทางกลับยังไงนะครับพี่ๆ น้ำเส้นนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าไหลไปทางไหนด้วยนะ กลัวว่าถ้าตามไปเนี่ย กลัวว่าจะ พาผมไปที่อื่นนะครับผม เพราะที่ที่ผมอยู่เนี่ยก็ ข้ามฝั่งเขตชายแดนพม่ามาแล้วนะครับผม มีนี้ด้วยนะครับพี่ๆนี่นะที่เขามัดแกงนะครับ นะมัดแกงที่ไม่ให้ พวกแมลงวีเข้าไปกินได้นะครับ ไม่ให้แมลงวีแมลงวันตอมนะครับผมผมก็จำชื่อไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นะ แต่ถือว่ากันฝนได้เหมือนกันนะครับพี่ๆนี่เรียงข้างบนนี่เลยนะครับ พี่ได้ยินไหมครับ เสียงอะไรอะ เฮ้ย พี่ ผมเจอใครเดินมาไม่รู้ นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครครับ มือผมสั่นเลยนะครับพี่เฮ้ย เป็นนะ มันขึ้นมาไม่ได้ ใครครับ ไม่รู้ว่าเป็นลุงหรือว่าใครนะครับพี่ เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะเสียงอะ ป้ามาทำอะไรที่นี่ครับ ฮะ ก็เหมือนเขาไล่ให้ผมไปเลยนะ ไปไหนอะ ไม่รู้ว่า เป็นผีป่ามาแบบว่าเฝ้าห้างแห่งนี้หรือเปล่านะครับ นั่นเดินใต้ห้างผมนะพี่ใช่ไหม ให้ผมกลับบ้านแล้วครับ ผมหลงป่าเนี่ยผมหาทางกลับไม่เจอครับ ป้าใช่คนไหมครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว เขาชี้ให้ผมกลับไปทางนู้นนะ กลับไปทางนู้นเหรอครับ ป้าใช่คนไหมอ่ะ เขาไปอย่างหน้านะ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่า พวกผีนะ แต่ป้ามาอยู่ในป่าที่นี่คนเดียวได้ไงครับ อ๋อนี่ที่ของป้าเหรอ อ๋อเขาบอกว่าห้างนี้เนี่ย เป็นห้างของป้านะ มันป้าแกเนี่ยแบบว่ามาเฝ้าที่นี้ นานแล้วนะครับ นะมาอยู่ที่นี่นานแล้วนะ ไม่ครับผมไม่ลงผมไม่เชื่อใจป้าครับ เขาจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะแต่ผมก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับพี่ๆ เพราะว่าแบบว่าถ้าเราเจอคนแปลกหน้าในป่าเนี่ย เราอย่าไปไว้ใจเด็ดขาดนะครับผม นะ ป้าจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหม อ๋อป้าจะอยู่นั้นใช่ไหม อืม ผมก็ นะ ผมคาดว่าผมก็สองจิตสองใจนะพี่ๆเพราะว่า ถ้าผมฝืนอยู่ในนี้เนี่ย ถ้ามืดๆเนี่ยก็อาจจะอันตรายไปมากกว่านี้นะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไฟฉายไม่มี ไฟฉายผมไม่มีนะครับแบตโทรศัพท์ผมเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับผม และอีกอย่างที่นี้สัญญาณไม่มีด้วยนะครับ นะไฟฉายก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับพี่ๆ มีแค่มีดเล่มเดียวนะครับ เพราะว่าผมกาเนี่ยไม่ได้อยากจะมานอนนะผมก็ไม่คิดด้วยนะว่าผมจะมาลงป่านะครับ ท่านจะเอ้ยป้าจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหมครับ อืม ป้าก็บอกนะ แต่ไม่เป็นไรนะผมก็ยังมีมีดอยู่นะ ถ้าทำผมเนี่ยผมก็คาดว่าต้อง สู้กลับนะครับผมนะ ได้ครับเดี๋ยวผมไป แต่ท่านพอป้าพอบอกทางผมได้ไหมครับ ได้ ได้ ก็เมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ย บอกป้าเขานะ ว่า ป้าเนี่ยพอ นำทางผมไปได้ไหมแต่ว่าเหมือนป้าแกเนี่ยจะฟังภาษากะเหรี่ยงออกด้วยนะครับ นะ ไป เดี๋ยวเรารีบลงดีกว่านะครับพี่ๆกลัวโอ้กลัวมันจะมืดไปมากกว่านี้นะ เพราะว่าผมเนี่ย มาที่นี่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใกล้ๆนะครับผม นะ ขออนุญาต ตั้งปิดกล้องก่อนนะครับพี่ๆ นะเดี๋ยวขออนุญาตลงไปก่อนนะครับผมกลัวว่า ผมจะพลาดตกอีกนะ นี่นะพี่ ป้าแกเนี่ยบอกว่าจะ นำทาง กลับไปให้นะครับผม น่าจะชี้ทางกลับไปให้นะ ไปป้า ห้างเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับพี่ นี่ป้าจะนำทางผมกลับใช่ไหมครับ ป้าจะไม่ทำร้ายผมใช่ไหม อ๋อ ป้าแกเนี่ยจะไม่ทำร้ายผมนะ เดี๋ยว โอ้นี่ ทางนี้เลยใช่ไหมครับ อ๋อไปตามทางนี้เลยใช่ไหมครับ อ๋อ ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ ขอบคุณป้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวลองมานะ ป้าแกเนี่ยเดินกลับแล้วนะครับพี่ ก็ ต้อง ขอบคุณป้าเขามากๆเลยนะครับผม นะ ที่ชี้ทางกลับให้ผมนะครับ นะที่จริงเนี่ยผมคิดว่าจะเป็น พวกผีนะ มาหลอกให้ลงห้าง แต่จริงๆไม่ใช่นะ แต่ผมก็ไม่ แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็น ผีหรือว่าเป็นคนจริงๆกันแน่นะครับ นะแต่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย ที่ ชี้ทางกลับให้ผมนะ ป้าแกเนี่ยบอกว่าเดินตาม ทางนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเจอ ทาง นะครับผม นี่นะเป็นทางเดินแบบนี้เลยนะ ก็ครับผมโดนไม้แทงเลยนะ มันติดพลาสเตอร์นะดีนะผมได้นำ พลาสเตอร์ติดกระเป๋ามาด้วยนะครับ นะ เดินตามทางนี้เลยนะครับพี่ ก็โอเคนะครับผม นะ ผมคาดว่า ถ้าผมถ่ายไปด้วยเนี่ย กลัวว่ามันจะ ช้านะ ผมขออนุญาต ปิดคลิปเลยดีกว่านะครับพี่ ถ้าพี่ๆท่านที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของผมเนี่ย ต้องขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับผม นะ ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว รีบเดินทางกลับก่อนดีกว่านะครับ นี่นะ กลัวว่ามันจะ ช้านะผมกลัวว่ามันจะมืด ก่อนนะครับผมนะ ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ